อะไรนะพักกับเจ้าจะเป็นไปได้ยังไง เจ้าอย่าคิดว่าแค่หล่อแล้วจะทำแบบนี้ได้นะ ต้องแยกห้อง ฮ่องเต้บ้านนี่คิดอะไรอยู่ ถึงได้จองแค่ห้องเดียว หรือว่าเขาอยากจะได้ความงดงามของข้า เจตนาไม่ดีงั้นเหรอ เจ้าคิดว่าข้าจะทำอะไร ข้าแค่อยากจะปกป้องนางให้รอบด้าน นางจึงมองข้ามความหวังดีของผู้อื่นจริงๆ ถึงยังไงข้าก็ต้องการอีกหนึ่งห้อง คุณหนู คุณหนูอยู่ไม่รู้หรือว่า ได้ งั้นก็เอา2ห้อง เจ้าของร้านเปิดห้องที่ดีที่สุด2ห้อง รับทราบเชิญด้านบน งั้นข้าไปพักที่ห้องก่อนนะ เชิญด้านบน อยู่กับสองคนนี้เหนื่อยจริงๆ เปลี่ยนเป็นกับฝาใจดีกว่า โชคดีที่ข้ามีไหวพริบดี ถ้าพักกับเฟิ่งเซียวจริงๆ ข้าจะหายาวิเศษได้ยังไง ยาวิเศษเป็นเรื่องเร่งด่วน ในขณะที่เฟิ่งเซียวไม่อยู่ ข้าต้องรีบหาคนมาช่วย ท่านเทพเหล้าวิเศษนี่หอมจัง แบ่งพวกเราหน่อยได้ไหม ได้สิ แค่พวกเจ้าช่วยกันหาว่าเห็ดหลินจือวิเศษนี้อยู่ที่ไหน ข้าจะเหล้าวิเศษนี้เก็บพวกเจ้าทั้งขวดเลย ได้ ปล่อยพวกเราจัดการเถอะ อำเภอเฟิงหลินเป็นดินแดนของพวกเรา พวกเราคุ้นเคยเป็นอย่างดี ต้องเอายาวิเศษมาให้ได้ หวังว่าผีเสื้อกลุ่มนี้จะมีข่าวดี ดูเหมือนระบบนิเวศของอำเภอเฟิงหลินจะดี มีผีเสื้อเยอะจริงๆ ฝ่าบาทเห็นได้ชัดว่าร้านนี้ไม่ปกติ พระสนมกุ้ยผินหยุนก็ดูอ่อนแอ ให้นางอยู่คนเดียวจะไม่ อ่อนแอเหรอ <laughs> นางไม่ได้อ่อนแอ ผู้หญิงคนนี้แค่โบกมือครั้งเดียวก็สามารถผลักกลุ่มผู้ชายตัวใหญ่ออกไปได้ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าน้อยคงกังวลมากเกินไป คิดคิดดูแล้วพระสนมกุ้ยปินยุนอยู่คนเดียวก็สามารถ อะไร จะไปเฝ้าดูนอกห้องของนางย่าเกิดอะไรขึ้นกับนาง ฮะ แต่ฝ่าบาทบอกว่าพระสนมกุ้ยปินหยุนแค่โบกมือครั้งเดียวก็สามารถผลักกลุ่มผู้ชายตัวใหญ่ลอยออกไปได้ไม่ใช่เหรอ และอีกอย่างข้าน้อยก็ต้องคุ้มกันท่านนะ ที่นี่คือโรงเตี๊ยมที่ลอบสังหารแขก จะมาเปรียบเทียบคนชั่วร้ายมือเปื้อนเลือดเหล่านี้กับผู้ชายธรรมดาธรรมดาได้เหรอ ข้าบอกให้เจ้าไปก็ไป ข้ามีองครักษ์เงาคอยปกป้องอย่างลับๆอยู่แล้ว ไปเถอะค่ะ ถึงฮ่องเต้จะบอกว่าพระสนมกุ้ยปินหยุนเก่ง แต่ก็ยังเป็นห่วงเอามากๆ ท่าทีปากไม่ตรงกับใจแบบนี้ แน่ใจพระสนมกุ้ยปินหยุนได้มาเห็น ฟ้ามืดแล้วไม่รู้ว่าผีเสื้อพวกนั้นจะหาเจอหรือเปล่า ท่านเทพ เราพบตำแหน่งของยาวิเศษนั่นแล้ว เจอแล้วเหรอ ฟิง ดีจัง รีบพาเข้าไปดู ท่านเทพตามพวกเรามาเลย ถ้าเป็นเห็ดหลินจือวิเศษจริงๆ พรุ่งนี้ก็จะพาเฝิงเซียวไปเก็บและเขากินทันที ป่าเฝิงหลิน กลิ่นหอมจัง ไม่คิดว่าอำเภอเฟิงหลินจะมีสถานที่ลับเช่นนี้อยู่ คนธรรมดาจ๋าที่นี่ไม่พบ มีแค่พวกเราที่หาเจอ ท่านเทพเอดินจือนั่นอยู่กลางทะเลสาบ กลางทะเลสาบเหรอ เห็ดหลินจือวิเศษจริงๆด้วย เยี่ยมไปเลย ฝึก พวกเจ้าทำดีมาก แล้ววิเศษขวดเนี้ยเป็นของพวกเจ้าแล้ว ขอบคุณท่านเทพ ครั้งหน้าสามารถได้ใช้พวกเราได้อีกนะ รู้ว่าอยู่ที่นี่ก็พอ พรุ่งนี้ก็จะพาเฟิงเจียวมาที่นี่ โชคดีที่ข้าฉลาดดูยืนการที่จะแยกห้อง เฟิงเจียวไม่สังเกตว่าข้าออกไปข้างนอกอย่างแน่นอน เว้นแต่โรงเตี๊ยมจะเกิดเรื่อง <laughs> คืนเดือนมืดลมแรง เป็นช่วงเวลาเข้านรกที่ดีสุดๆ ได้เวลาลงมือแล้ว <laughs> พี่สามทำดีมาก สามารถแปลแกะอ้วนสองตัวมาที่โรงเตี๊ยมของเราได้ เดี๋ยวก็จะสับใจคนนั้นแล้วเอาไปทำซาลาเปาเนื้อมนุษย์ <laughs> ข้าผู้ใจเก็บผู้หญิงไว้ <laughs> เอาทรัพย์สินเงินทองออกมาก่อน เย่เหลือแม้แต่น้อย เอาละ ยาที่พี่ห้าใส่ลงไปในเหล้าน่าจะออกฤทธิ์แล้ว ไปกันเถอะ จำไว้ว่าลงมืออย่าใช้ปาก เราต้องเอาชนะด้วยการต่อสู้ ไปชั้นสอง ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย เย่เหลือสักคน ไม่เหลือ พลุบพลุบ สักคน เราพวกเจ้านานแล้วเคลื่อนไหวช้าจริงๆ เอ๊ะ อะไรกัน มันไม่สลบงั้นเหรอ เจ้าของร้านยังต้องลงมืออยู่ไหม ลงมือบ้าอะไร ไม่จำนวนคนที่ยืนอยู่แล้ว1 ต่อ 5เจ้าคิดว่าเจ้าหรือข้าจะชนะได้เหรอ ปิดประตู ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย เย่เหลือรอดสักคน ไปอย่ากะ จบไปแล้ว เจ้าของร้าน พวกเขาบอกว่าอย่าเหลือรอดสักคน เราจะทำยังไงดี เรื่องเป็นแบบนี้แล้ว เราถอยไม่ได้แล้ว ทำได้แค่ ท่านผู้กล้า ทำแบบนี้ไม่ได้นะ พวกเราล้วนเป็นคนมีอารยธรรม ใช้ดาบใช้หอกมันไม่ดีนะ ต้องใช้คุณธรรมเอาชนะสิ ใช้คุณธรรมเอาชนะเหรอ แย่แล้ว คุณชาย คุณหยุนหายไปแล้ว อะไรนะ ข้าให้เจ้าเฝ้านางไว้ไม่ใช่เหรอ นางหายไปได้ยังไง ข้าน้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าน้อยเฝ้าอยู่นอกประตูตลอดเวลา บ้าเอ้ย ดูเหมือนข้าจะประเมินพวกเจ้าต่ำเกินไป กล้ามาลักพาตัวผู้หญิงของข้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรนะ เจ้าของร้านเราจับตัวผู้หญิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจ้าถามข้าแล้วข้าจะไปถามใครเล่า ข้า ตุบ รีบพูดมา พวกเจ้าจับคุณหนูไปไว้ที่ไหน เจ้าหนุ่มมาลอบโจมตีแบบนี้ได้ยังไง ข้าประมาทเกินไปไม่ทันได้หลบ ตุบ แต่ยังไม่พูดจะฆ่าด้วยการตัดมือตัดเท้า นายท่านมันไม่ยุติธรรมเลย พวกเราแค่คิดจะลงมือแต่ไม่ทันได้ลงมือแล้วท่านก็จับพวกเราได้แล้วเหรอ ข้าไม่ได้จับภรรยาของท่านไปจริงๆนะ ตั้งคนหายตัวไปจากห้อง พวกเจ้าไม่ได้จับตัวไป นางบินได้หรือไง เจ็บเจ็บเจ็บนายท่าน คุณหนูอาจจะบินได้จริงๆก็ได้ พวกเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ เจ้าเห็นว่าข้าเป็นคนโง่เหรอ เอ๊ะ ทำไมประตูโรงเตี๊ยมถึงปิดแล้ว คงไม่ได้หลับกันหมดแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มีคนเยอะแยะเลย มีงานเลี้ยงน้ำชายามดึกงั้นเหรอ นายท่านดูสิ ภรรยาของท่านยังอยู่ดีไม่ใช่เหรอ พวกเราไม่ได้จับนางไป ท่านเชื่อแล้วใช่ไหม ยุนเอ๋อ ทำไมเจ้าถึงกลับมาจากข้างนอก ข้าเห็นแสงจันทร์ในยามราตรีมันสวยดีเลยออกไปดู ลากคนกลุ่มนี้ออกมา ไปจ้ะค่ะ นายท่านไว้ชีวิตด้วย พวกเราไม่กล้าทำแบบนี้อีกแล้ว ต่อไปนี้พวกเราจะทำตัวดีๆ ปล่อยพวกเราไปเถอะ นี่เป็นคนของโรงเตี๊ยมไม่ใช่เหรอ พวกเขาทำอะไร ระหว่างที่ข้าไม่อยู่คือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โรงเตี๊ยมประตูมังกร เป็นโรงเตี๊ยมที่ลอบสังหารแขก พวกเขาวางแผนที่จะปล้นฆ่าพวกเราในคืนนี้ โรงเตี๊ยมที่ลอบสังหารแขก เจ้ารู้นานแล้ว แล้วทำไมเจ้ายังพักที่นี่อีก ใต้ท้องฟ้าไม่มีสิ่งใดที่ไม่ใช่แผ่นดินของจักรพรรดิ ภายใต้การปกครองของข้ายังมีร้านค้าเช่นนี้อยู่ ข้าไม่สามารถนั่งดูเฉยๆได้ อย่างนี้นี่เอง มีจักรพรรดิที่ดีเช่นท่าน ประชาชนช่างโชคดีจริงๆ ดึกแล้วข้ากลับไปนอนก่อนนะ ฟุบ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาลงมือ ข้าได้ส่งคนไปเฝ้าหน้าห้องของเจ้า เพราะฉะนั้นหยุนเอ๋อบอกข้าได้หรือเปล่า ว่าเจ้าออกไปข้างนอกได้ยังไง ข้าแค่เปิดประตูแล้วเดินออกไป ข้าคิดว่าเจ้าหลับไปแล้วก็เลยไม่ได้เรียก ไอ้คำนวณเป็นปันพันครั้งแต่ดันมาพลาดได้กับร้านนี้ไอ้บ้าเอ้ยพวกนี้ทำให้ข้าลำบาก กังฟูของหยุนเอ๋อยอดเยี่ยมจริงๆแม้แต่องครักษ์ของข้าก็ยังไม่เจอตัว เป็นไปไม่ได้ข้าน้อยจ้องมองไปที่ประตูของคุณหนูหยุนตลอดแค่ครึ่งก้าวก็ไม่กล้าเดินออกไป ข้าน้อยขอรับรองว่าประตูห้องไม่เคยถูกเปิด หยุนเอ๋อเจ้าบอกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหตุผลนั้นง่ายมาก เป็นเรื่องที่ชัดเจนและแน่นอนนั่นก็คือ ฝ่าบาท ป่ายป่านของเจ้ามีปัญหา ข้ามีปัญหาเหรอ แน่นอนอยู่แล้วไม่อย่างนั้นใจข้ามีปัญหาเหรอ เห็นได้ชัดว่าเจ้าสายตาไม่ดีข้าเดินออกไปทั้งคนแต่เจ้ากลับมองไม่เห็น เจ้าไม่เห็นข้าอยู่ในสายตา เจ้ายังกล้าพูดเต็มปากเต็มคำอีกเหรอข้าละอายใจแทนเจ้าจริงๆ เจ้า ห้องคุณชาย คุณชายอะไรเจ้าเรียกคุณชายไปก็ไม่มีประโยชน์เจ้าต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองอย่างกล้าหาญ ข้าโกรธมากข้าจะกลับไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องเจ้ากลับไปทบทวนตัวเองสักหน่อยเถอะ คุณชายแม่นางหยุนใส่ร้ายข้าน้อยข้าน้อย พอแล้วข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้ทำพลาด มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงคนนี้จะออกทางประตู แม่นางยุนออกไปอย่างไรกัน คงไม่ได้กระโดดออกนอกหน้าต่างจริงๆใช่ไหม แต่พวกเราพักอยู่ชั้น3นะ คนที่มีชาตัวเบายังไม่กล้ากระโดดออกไปเลย นอกจากนี้นายยังหลีกเลี่ยงองครักษ์เงาของเราทั้งหมดได้อย่างเงียบๆอีกด้วย ถ้าไปตรวจสอบเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของยุนเอ๋อรวมทั้งอุปนิสัยและงานอดิเรกของยุนเอ๋อก่อนที่จะเข้าวัง และไม่ต้องเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป ไปอย่าค่ะ ยุนเอ๋อเจ้าเป็นใครกันแน่ แย่แล้วแย่แล้ว ครั้งนี้เฟิงเซียวต้องสงสัยข้าอย่างแน่นอน ข้ายังต้องหลอกเขาไปเก็บยาวิเศษด้วยกันอีกนะ เป็นแบบนี้เขาจะยอมไปกับข้าง่ายๆได้ยังไง ช่างเถอะใกล้จะเช้าแล้ว ถ้าจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำถึงที่สุด ตีเขาให้สลบแล้วแบกเขาไปที่นั่นเลยละกัน แค่เขาอยู่ที่นั่นก็พอแล้ว นำพัดไร่รำจินกังของข้าออกมาแล้ว บอกว่าจะทำอะไรก็ต้องทำ